วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ เจ็ดสิบเอ็ด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งความสงบสุข ในหัวข้อ สภาวะของรู้แต่ไม่คิดว่าตนถูกต้องคือยอดคน ต้องฝึกฝนด้วยการรู้จักตนเองเป็นผู้ล้ำเลิศ การที่ท่านเหลาจื่อกล่าวว่า รู้แต่ไม่คิดว่าตนถูกต้องคือยอดคนนั้น มิได้หมายความว่า ไม่รู้อะไรเลยจึงเป็นเรื่องดี คำว่ารู้นี้หมายถึงการรับรู้ที่ถูกต้อง การรับรู้ที่ถูกต้องมิได้จำกัดอยู่ในระดับความรู้เท่านั้น แต่หมายถึงสภาวะความเข้าใจอย่างทะลุปรุโปร่งของจิตภายใน โดยรู้อย่างแจ่มแจ้งต่อกายใจของตน ชะตาชีวิตในอนาคต และความเป็นจริงของชีวิต ทุกคนล้วนอยากกุมชะตาชีวิต แต่เรากลับไม่ยอมทำตามความเข้าใจชีวิตและโลก หรือแม้กระทั่งตนเองยังไม่ทำความเข้าใจ คือให้พฤติกรรมของตนเหินห่างจากเป้าหมายของตนอย่างร้ายแรง นี่คือข้อบกพร่องใหญ่ของการยอมรับและเข้าใจของมนุษย์ ดังนั้นภารกิจพื้นฐานที่สุดของเรา คือการรู้จักตนเอง เมื่อรู้จักตนเองจึงสามารถแก้ไขให้ถูกต้องถึงแก่นแท้ได้ ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ สามสิบสาม กล่าวว่า รู้จักผู้อื่นเป็นผู้มีปัญญา รู้จักตนเองเป็นผู้ล้ำเลิศ การสามารถจำแนกความดีความชั่วของผู้อื่น และคิดคำนวณผลได้เสียนอกกายได้ คือสติปัญญาทางโลก ส่วนการสามารถหันกลับมาสำรวจภายในตนเอง ตระหนักรู้จิตภายในของตน สัมผัสและสังเกตความทะยานอยากภายในจิตด้วยตนเอง และเข้าใจวิวัฒนาการของกฎแห่งกรรมอย่างชัดเจน เหล่านี้คือการรู้จักตนเองเป็นผู้ล้ำเลิศ ทั้งสองสิ่งนี้ สติปัญญาทางโลกคือการมองสู่ภายนอก เมื่อมีสิ่งที่รู้ ย่อมต้องมีสิ่งที่ไม่รู้ ส่วนการรู้จักตนเอง คือการใช้สายตามองสู่ภายใน แม้ในระดับความรู้จะยังมีส่วนที่ขาด แต่ไม่ส่งผลกระทบกับการเข้าใจตนเอง และทำให้จิตของตนสว่างไสว เต๋าไปได้ทุกหนทุกแห่งและสว่างไสว แต่คนจำนวนมากกลับอยู่ท่ามกลางขาดการรับรู้ที่ถูกต้อง การขาดการรับรู้ที่ถูกต้องมิใช่ไม่ฉลาด แต่คือการไม่รู้แจ้งเห็นจริง ดังนั้นจึงถือความเท็จเป็นความจริง ตัวอย่างเช่น คนจำนวนมากเมื่อมองผู้อื่นมักเห็นได้แจ่มแจ้งอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อถึงคราวตนเองกลับหน้ามืดตาบอด นี่คือการขาดการรับรู้ที่ถูกต้อง ยังมีบางคน เมื่อราบรื่นก็ลำพองตน แต่เมื่อไม่ราบรื่นกลับกล่าวโทษฟ้าดินและผู้อื่น เมื่อมีคนยกยอ ก็ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง เมื่อถูกคนดุด่าก็ล้มลงจนไม่อาจลุกขึ้นใหม่ได้ เหล่านี้ก็คือการขาดการรับรู้ที่ถูกต้องเช่นกัน เมื่อคนเราอยู่ท่ามกลางการไม่รู้ จะรับผลกระทบจากโลกภายนอกได้ง่าย หากสภาพแวดล้อมถูกต้อง จิตและการรับรู้ของเขาล้วนถูกต้อง หากสภาพแวดล้อมไม่ดี จิตและการรับรู้ของเขาจะไม่ถูกต้องตามไปด้วย หากจิตของคนเราไม่เป็นตัวของตัวเอง มักถูกโลกภายนอกชักจูง จะสิ้นเปลืองความคิดและความสามารถจนหมด ผู้ที่จิตภายในนิ่งไม่ได้ ชีวิตย่อมไม่อาจมั่นคง สุขภาพร่างกายจึงไม่อาจดีได้อีกด้วย เช่นนี้จะทำอย่างไร ต้องฝึกฝนรู้จักตนเองเป็นผู้ล้ำเลิศ การรู้จักตนเองเป็นผู้ล้ำเลิศที่ว่านี้ คือการเข้าใจข้อดีข้อด้อยของตน ด้วยเหตุนี้จึงเข้าใจภารกิจแห่งชีวิตของตนได้ชัดเจน เมื่อเข้าใจดีว่าจะทำให้ตนสงบจิตได้อย่างไร จึงสามารถสยบอารมณ์ได้ เมื่อเข้าใจกฎแห่งกรรม จึงสามารถสร้างสรรค์ชีวิตที่ดีงามได้ เราไม่จำเป็นต้องสนใจปัญหาของผู้อื่น ขอเพียงถือตนเองเป็นแบบฝึกหัด เมื่อจุดอุดตันของเราถูกค้นพบ และแก้ไขไปทีละอย่าง ความสุขของการเติบโตเช่นนี้ ไม่มีสิ่งใดเปรียบปานได้ การรู้แต่ไม่คิดว่าตนถูกต้องคือยอดคน คือทักษะในการส่องกระจก การส่องกระจกคือการใช้เวลาที่สอดส่องผู้อื่นมาตระหนักรู้ตนเอง นี่คือวิธีการยกระดับความคิดและความสามารถที่รวดเร็วที่สุด ชั่วชีวิตคนเรา สิ่งที่เราเปรียบเทียบกับผู้อื่น ไม่ใช่ชื่อเสียงผลประโยชน์ แต่เป็นความคิดและความสามารถ เมื่อความคิดและความสามารถเข้มแข็ง ทุกปัญหาล้วนสามารถจัดระเบียบให้ราบรื่นได้ นี่จึงเป็นชีวิตล้ำเลิศของคนเรา ดังนั้นจึงกล่าวว่า สภาวะที่รู้แต่ไม่คิดว่าตนถูกต้องคือยอดคน ต้องฝึกฝนด้วยการรู้จักตนเองเป็นผู้ล้ำเลิศ จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวขวอ วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผยแพร่วันที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด